แล้วที่พี่ออกนี่ปกติพี่ออกเกียร์เท่าไหร่
เนี่ยพี่ก็พี่ก็ออกเกียร์หนึ่งเลย
ถ้าออกเกียร์หนึ่งนั้นรถจะสะดุด เพราะว่าเครื่องตัวใหญ่เครื่องนี้
อ๋อ
อ่าส่วนมากเวลาออกนั้นออกสามพอ ลง ออกสาม
แล้ว อืม
อ่าออกสามใช่ป่ะคือออกสามนั้นคือรอบมันเร็วอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องมันใหญ่ไงแต่เราไม่ได้ทุกอะไรไงเพราะว่าน้ำหนักคันนี้อยู่ที่ประมาณแค่
อืม
สิบสิบสิบสี่ตันเจ็ดร้อยแต่จะไม่ผิดนะ แต่ของเขามาเดิมๆนะแต่พอมาอยู่ที่เรานั้นเราจะถูนู่นถูนี่บ้างมันจะออกมาประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดเจ็ดร้อยอยู่วะสิบเจ็ดสามร้อยสิบเจ็ดเจ็ดร้อยไม่รู้จำไม่ได้ประมาณนี้แหละ อ่าแต่ที่ผมขับอยู่นั้นผมจะออกสี่เลย
คือกด
อ่าคือจะออกสี่คือจะอยู่จะจะอยู่จะอยู่ตำแหน่งตำแหน่ง low ก่อน ตำแหน่ง low พอเวลาผมออกนั้นสมมติผมจะออกสี่ อยู่ที่อยู่อยู่ที่คนขับ
อืม
แต่ว่าบางคนนั้นเขาไม่กลัวเขากลัวใช่ป่ะเขาก็ออกหนึ่งสองถ้าออกหนึ่งสองคือรถมันจะสะดุด
อืม
อ่ารถมันช้าไง
ใช่ใช่
อ่าสมมติว่าที่ออกนั้นผมจะออกสี่ตลอดพอออกสี่ปุ๊บผมจะข้ามเลยนะ คือผมจะข้ามขึ้นมาเป็นเป็นเป็นหกเลยผมจะไม่เข้าแล้วห้า
คือตอดมาหลังหมดเลย
ต่ออ่าพอพอขึ้นปุ๊บพอพอขึ้นพอตะกี้ออกสี่ใช่ปะ ขึ้นเป็นไฮใช่ปะผมจะออกหกเลย
อืม
แล้วก็เข้าปกติเลยเจ็ดแปดจบสี่เกียร์สี่รอบแต่จริงๆมันแปดเกียร์แต่ผมออกแค่ใช้แค่สี่เกียร์
คือใช้ไออย่างเดียวใช่ไหม
ใช้ไทยออกรอบ
คือโล
ออกออกออก low รอบแรกเองออก low รอบแรก
โลเกียร์สี่รอบแรก
อ่าใช่
อ่า
คือถ้าคนไม่มั่นใจนั้นออกสามดีกว่า อ่าถ้าออกสามปุ๊บทีเนี้ยขึ้นห้าได้เลยปกติอย่างนั้นได้แต่ถ้าว่าผมออกสี่นั้นผมจะเข้าหกเลยเพราะว่ารอบมันได้ได้ไง
อืม อืม
อ่ามันจะไม่เหมือนแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่าบางคน
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่
อยู่ที่อ่าแต่ละคนถึงที่นี้นั้นเวลาจะเวลาจะ four wheel ใช่ปะ
อ่า
กรณี four wheel อันนี้เป็น four wheel อ่าตัวนี้เป็น
อืม
four wheel นะตัวนี้เป็น four wheel เวลาจะเข้า four wheel นั้น คือเราเราตัวเนี้ยเราสมมติเวลาเราจะเข้า four wheel เราจะดิดเล่นเฉพาะ low อย่างเดียว high จะไม่ค่อยเล่น
อ๋อคือต้อง
อ่าเราจับคลัตช์เสร็จปุ๊บใช่ปะดิบลงมาเป็นเป็นเป็น
อ่า
low ใช่ปะ
อ่า
มันจะมีล็อกหนึ่งล็อกก่อนล็อกแรกขึ้นมาแล้วล็อกแรกโชว์มาแล้ว ไอ้ตัวนี้นั่นหักพวงมาลัยได้ ล็อกอันเนี้ยหักพวงมาลัยได้
อ๋อ
ล็อกที่สอง หักพวงมาลัยได้เหมือนกันแต่หักพวงมาลัยเยอะๆไม่ได้มันจะหลุด
อ๋อ
อ่ามันจะหลุดเลยนะคือถ้าเราหักสุดเนี่ยมันจะหลุดเลยโป๊มันจะหลุดออกมาเลย อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นล็อกที่สามไอ้ ล็อกแรกก่อนนะเดี๋ยวล็อกแรกก่อน
ครับ
ล็อกนี้นั้น ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ประมาณแค่ เอาประมาณสักยี่สิบหน้าแปดสิบหลัง เนี่ย
ยี่สิบหน้าแปดสิบหลัง
อ่าแต่แต่ว่าอยู่ศูนย์แบบนี้นั้นคือถ้าเราขับอิสระปกติใช่ป่ะนี่คือขับปกติใช่ป่ะขับอิสระเนี่ยตัวนี้ถ้าเรามองง่ายๆคือขับแต่เฉพาะล้อหลังร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ล้อหน้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ four wheel ใช่ป่ะแล้วก็พอเข้ารอบแรกปุ๊บตัวเนี้ยมันจะโชว์ขึ้นมาอันหนึ่ง จะโชว์ขึ้นมาหน้าจอแล้วเห็นไหมโชว์มันจะจะขึ้นแค่มันจะมันจะขึ้นแค่ล็อกเดียวแบบนี้เองนะจะขึ้นเนี่ยชี้ตัวเราไอ้ตัวเนี้ยคือยี่สิบหน้า
อ่าอ่าอ่าครับ อ่า
แปดสิบหลัง หักพวงมาลัยได้
ครับ
พอเข้าล็อกที่สองนั้น ล็อกตัวเนี้ยอยู่ประมาณสัก หก ประมาณสักประมาณสักหกสิบได้มั้งประมาณหกสิบหกสิบหน้าเอ้ย สี่สิบหน้าหกสิบหลัง
อืมมันจะทดลงใช่ไหม
อ่า อ่า
ข้างหลังจะทดลงมามาข้างหน้า
แต่นั้นก็จะทดลงมาตัวล่างถึงทีนี้นั้นจากประสบการณ์ที่ผมเล่นอยู่นะที่ผมติดอยู่นั้น
อ่า ครับ
ไอ้พวงมาลัยก็หักได้ปกติแต่หักได้ไม่เยอะคือแง่หักไม่ได้อย่าห้างสุดเดียวถ้าว่าสุดนี่หลุดออกมาเลย
อ่า
พอเข้าตัวที่สามอ่ะปึ้งไอ้ตัวนี้นั้น ห้าสิบห้าสิบเลย
อ๋อ
ล็อกที่สามคือห้าสิบห้าสิบหน้าห้าสิบหลัง
แล้วพวงพวงมาลัย
อ่าพวงมาลัยนั้น หักไม่ได้ตามหลักเขาหักไม่ได้
อืม
เขาจะให้ล้อตัวอย่างเดียวคือเซเซนิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรได้ อ่าแต่สุดนี่ไม่ได้เลยครึ่งนึงก็หลุดเลย
อืม
อ่าพวกวิ่งจะหลุดเลย แล้วก็พอมันเข้าสุดนะเราจะเอาแบบว่า อ่าแบบล้อหมุนตลอดเลยยังไงล้อก็หมุนต่อให้ลากเพื่อนขนาดไหนใช่ปะรถเพื่อนไม่เออรถเรานั้นลากขนาดไหนคือรถเพื่อนหนักเกินใช่ปะ
อืม
ตัวนี้นั่นถ้าเรายิง ดี แอล นั้นมันจะมี ดี แอล อีกตัวนึงเหรอ
อ่าครับ
นี่ดี แอล นี่ไง ดี แอล นะ ขึ้นไม่เหมือนกันนะ เข้าแล้ว ดี แอล นั่นแหละคือ ดี แอลแล้วโชว์แล้ว
อ่า
ดี แอล ไอตัวนี้นั้น ลากรถเพื่อนไม่มาแต่รถเรานั้นล้อหมุนตลอดไม่มีคำว่าตัดเลยแต่คันเร่งเหยียบไม่ได้
อื ม
เดี๋ยวโชว์เนี่ย
อ๋อ
อ่าคันเร่งคันเร่งเหยียบไม่ได้คันเร่งแตะนี่คือไม่ทำงานเลย มันจะตัดมันจะมันจะตัดเลย
คือมันใช้โล
ใช้ใช้อ่าใช้โลทดเลยทดอย่างเดียวเลยยังไงก็ขึ้นต่อให้รถเพื่อนหนักขนาดไหนรถเราว่ารถเพื่อนมันหนักไอ้วะ
ทดของมันอย่างเดียว อ่า
แล้วว่ายังไงก็ไม่ไปแต่ถ้าว่าใส่ ดี แอล อ่ะล้อเราหมุนอย่างเดียวคุยอย่างเดียวรถรถรถเพื่อนไม่ขยับจริงมันหนักกันใช่ปะล้อเรามันหมุนอย่างนั้นแหละ
อ่า
ไม่เหมือนตัวนี้อ่าคุยดีอย่างเดียวไม่เหมือนตัวนี้ถ้าเรามายิง
คือคุยดินอย่างเดียวนะ อ่า
ดี แอล นั้น พอเวลามันหนักเกินไปล้อหน้านั้นจะไม่ทำงานมันจะทำงานเฉพาะล้อหลัง
อืม
คือล้อหน้าทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง อ่าถ้าว่าหนักเกินไปนะแต่ถ้าว่ายิง ดี แอล เมื่อไหร่นั้น ยังไงก็หมุนทั้งนอกหน้าหลังเลยหมุนหมุนอย่างเดียวเลย
ตั้งตั้ง ตั้งหน้าตั้ง อ่า
อ่าแล้วก็มีตัวนึงอ่าไอ้นี่สมมุติกรณีเพลาหลัง ขาดใช่ปะ
อ่า
เรายิงตัวนี้อย่างเดียวเลย
พอหลังการสมมติว่าพอหลังการนะ
สมมุติอ่าเพลาหลังขาดเราเราปลดตัวนี้ออกเลย ปิด
อ่า
ยิงตัวนี้เข้าได้เลย
ใช้เปล่าหน้า
ใช้เพลาหน้าอย่างเดียว
สมมติว่าตัวหลังการใช่ไหมแต่ว่า
อ่าสมมุติตัวหลังขาดยิงตัวนี้เข้าได้เลย
อืม
คือขับเฉพาะล้อหน้า เพลาหลังจะไม่ทำงานขับเฉพาะล้อหน้า
อ่า อ่าโอเคโอเค
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกครับแปลกๆตัวนี้บอกแปลกๆไปแล้วใช้งานจริงแต่ของผมแปลกนะถ้ายิง ดี แอล แล้วหน้าจอของผมจะขึ้นโชว์เลยนะเป็นสีเหลืองแต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องต้องขยับไหมถ้าเป็นของผมนะ
อ่า
มันจะขึ้นสีเหลืองตรงเนี้ย คือเรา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 ปลดออกไปแล้วแต่หน้าจอยังโชว์อยู่นั่นแหละต้องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ของผมนะ แต่ของของคันนี้ผมไม่รู้นะผมก็ยังไม่เคยสัมผัส
เดี๋ยวอันนี้ต้องต้องต้องลองตอนตอนรถขยับ
อ่ามันมันมัน ร้อนถ้าแอร์อยู่นี่เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวปิดสุดเลย ไม่ต้องไปเล่นมันช่างมันเลย เออเนี่ยต้องที่ถ้าว่าจะรู้นั่นต้องให้ลูกขยับแล้วก็ยิง ดี แอล เข้าไปนี่จะรู้เลยว่าหน้าจอมันจะโชว์แบบไหน แต่ของผมนั้นโอเคแต่ตะกี้ก็เหมือนไม่เหมือนแล้วตะกี้นะตอนที่ว่ายิงตัวนี้นะนะ ของผมจะขึ้นกากบาทเลยนะหนึ่งสองสาม
อ๋อ
จะขึ้นจะขึ้นกากบาทเลยหนึ่งสองสามคือกากบาทถ้าขึ้นถ้าว่าเข้าแค่ล็อกเดียวใช่ไหมเพราะล็อกเดียวนั้นมันจะขึ้นกากบาทอันหนึ่งตรงกลาง
อืม
พอขึ้นรอบที่สองมันจะขึ้นข้างหลังเนี่ยกากบาท
กากบาท
อ่าพอขึ้นสามจะขึ้นเต็มเลยกากบาท
ทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลัง
อ่าทั้งอ่าทั้งอ่าทั้งหน้าหลังสามสามตัวขึ้นมาเลยทีนี้พอเรายิง ดี แอล มันจะขึ้น ดี แอล ต่ออีกแล้วก็จะมีไฟโชว์ตัวนี้ด้วยยิง
อ๋อ
ดี แอล มันจะมีมันจะมีโชว์มันจะมีไฟโชว์อยู่แต่แต่นี่แหละ แต่ก็แล้วก็จะขึ้นอ่าจะจะขึ้นเป็น ดี แอล ยิง อ่านั่นแหละแต่พอเวลาเราเสร็จทำงานนั้นเวลาเราปลดออกไอ้ตัวนี้เราออกหมดเลยใช่ปะเป็นล็อกฟรีอิสระแต่หน้าจอตรงเนี้ยจะขึ้นมาเหลืองเลย
อ่า ขึ้นหน้าจอเหลืองต้อง
ขึ้นหน้าจอเหลืองคือต้องดับเครื่อง อ่าแต่แต่นี่ยุงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคันนี้มันเป็นแบบไหนต้องลองขยับรถถึงจะรู้ว่าเออเวลาเรายิง
อืม
ดี แอล แล้วมันจะโชว์เหมือนของผมไหม
โอเคเดี๋ยวตามเป็นความรู้ก่อน
อ่า